วิดีโอนั่นไงเวลามันก็เดิน
เหมือนขี่ power
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
เหมือนขี่ power
อันนี้มันกำลังเดินอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยมันถ่ายทำไมเนี่ย
เอ้าก็หนูอยากเล่น
เดี๋ยวแบตหมดเร็วไม่มีนะเว้ย
เอาไม่เอาที่ชาร์จมาเหรอ
เอามา
เฮ้ย
แล้วมันจะไปชาร์จที่ไหนอ่ะ
บ้านพี่นุ้ไม่มีไฟฟ้านะ
เห็นไหม
ชาร์จตาม
ไปเดินไปถ่ายได้แป๊บนึง
ชาร์จตามรูจมูกคน
เดี๋ยวจุดตอนถ่ายไม่ได้
ถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายแล้วเดินแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวลงกล้องไม่ดีไม่ชอบเดี๋ยวไปแบล็กเมย์พี่
โอ้โหถ้าถ่ายเดียวเนี่ยมันเหมือนกับขาดทางไปนะ
ถ่ายวิดีโอหน่อยถ่ายวิดีโอหน่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ่ายรูปพี่แล้วไปขอเบอร์โทรเนี่ยโบสีเหลืองนู่นน่ะ
ยาวให้ได้เรื่องยาวให้ได้จริงเนี่ยเบอร์โทรเนี่ย
วันนี้มากี่คน คนเดียวเหรอ
โอ้โหพี่อาศัย
นะ
ถ่ายรูปพี่เสียตังค์นะบอกไว้ก่อนนะ
หนูถ่ายวิดีโอเอาไปให้เขาดู
เฮ้ยไปพบกันดิ
ไปก่อนเปล่าไปก่อนเปล่าพี่
เอาโทรศัพท์ถ่ายคู่กันโทรศัพท์พี่ถ่ายคู่กับเอเนี่ยเดี๋ยวพี่ส่ง ถ่ายพี่ถ่ายคู่กับเอ เนี่ยกดตัวเนี้ยจะถ่ายท่านี้นะถ่ายท่าตั้งในกดตัวเนี้ยให้มันดังแก๊กแล้วก็พอแก๊กแล้วเดี๋ยวมันส่งให้พี่ หน้าตั้งนะท่าตั้งนะรูปต้องตั้งนะ
จ้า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  เขาจะถ่ายคู่ หลบ 1 2 3
พี่เดินทางก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมตามไปก่อน
สัง เอาปิดหน้าทำไมนี่
ยังไงเนี่ย
เอาปิด
เดินก่อนหรือเปล่า
ขับรถไปแล้วกัน